สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดครับผม
นะบินอยู่ไหนแล้ววะ
หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผม ตอนนี้เรามาเป็นตอนแรกเลยครับผม
อานาบินนี่โต๊ะครับ
ผมลืมถ่ายตอนผมเพิ่งเริ่มเริ่มเกมแล้วมานะผมลืมถ่ายก็
อานาบินนี่โต๊ะครับ
ก็ขออภัยครับผม ผมไปเอาตัวขับแป๊บ
บินไปไหนนี่อยู่นี่
ไหน แล้วหนึ่ง
ด้านหลัง
มาวาง วางดิ ก็ครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ครับผม อ่าผมจะเล่นให้ดีที่สุดแหละ อืม นะ เข้าใจ อืม อีไม่ต้องนี่เป็นพวกคุณทีเอง บึ้งดึงดึงดึง ก่อน อี พี แรกเราจะเป็นออกเดินทางตามล่าหาหมู่บ้านก่อนครับผม พอเจอหมู่บ้านแล้วเราก็จะเริ่มสร้างบ้านให้ใหญ่ขึ้นและหาไอเบิร์กครับผม ซึ่งไอเบิร์กผมอยากเห็นอยากเจอมากจริงๆผม เพื่อผมจะได้สร้าง
ก็คืออะไรอ่ะ
ภูเขาน้ำแข็งไง ออกอีดอก วันนี้เรามาอยู่กับช่อง PUD ที วี East ครับผม เออ ใคร ยังไม่ เอ้ย อีทเปิดเปิดจะปิดทำไม
เดี๋ยวดิกำลังขุดอยู่นะบิน
อือหือ เพื่อ
ชึบอ่ะ
วันนี้เราและฝากไปกดติดตามช่อง PUD ที วี East และ PUD ที วี นาบิน แล้วก็ PUD ที วี อามินะ นาบินก็คือผม <laughs> เออนะ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ไปกันเลย
มานะบินเดี๋ยวอีใช้ที่ขุดเอง
เดี๋ยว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  รู้สึกแปลกๆ ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอเลย
บินเดี๋ยวอีขุด บินขุดให้
เอาจริงๆนะ ไม่เจอหินอะไรเลย ขึ้นก่อน
มาแล้ว
ตรงนี้ไม่เจอหินนี่หว่าลืม ขึ้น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 
เดี๋ยวปิดตรงนี้ไว้ก่อน มี monster เกิด
เกิดก็ดีดิ มันก็ได้ติดด้วย มันก็ออกมาไม่ได้อยู่ดี มา หาหาหาพื้นที่ที่มีนั่นไงภูเขา อีฝากค่าแกะด้วย ประมาณกี่อันนะนะดาบขวาน pickaxe pickaxe สำคัญกว่า pickaxe สามขวานสามมีหกแล้ว
อีมี pickaxe แล้ว
ต้องใช้ pickaxe หิน x สามก็หกแล้ว แล้วก็ดาบอีกสองก็ แปด
เดี๋ยวอีขอฆ่าแกะ
สิบหกต้องใช้หินสิบหก
เดี๋ยวขอขอฆ่าแกะทำไอ้นี่ก่อนเตียงนอน
ต้องใช้หินสิบหกเลย หินสิบหกหนึ่งสอง
ขอฆ่าแกะทำเตียงนอนก่อนนะบินล่าแกะเร็ว
เดี๋ยวไปเจอตอนที่ผมขุดครบ โอเคครับผมตอนนี้ก็ขุดหินมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมขอทิ้งอันนี้ก่อนติด
เหลือหนึ่งตัว
แอ็กสุดกากเอาทิ้งไปไม่ต้องการ
นอน
อืม
บินทำเตียงนอนมันต้องใช้อะไรบ้าง
ชบ ไม้กับขนแกะ อยู่ไหนวะ
อีหาขนแกะก่อน
หารูป
อีหาแกะอยู่
โต๊ะครับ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 โต๊ะ
มันต้องการแค่ตัวเดียว
โต๊ะครับ
บินแล้วก็ขุดมันออกมาด้วยนะโอครับอ่ะ
อี พี หน้าครับผมผมลืมบอกเลย อี พี หน้าผมจะลองแข่งขุด แร่กับ PUD ที วี East ครับผม นะอืม
อันนี้ไงเจอแกะ
ก็รอติดตามได้เลยอีเมาดาบดาบ
แล้ว
วาน
มีอะไรหมดเลย
ปีแอก อีโยมาอีแล้วอีเอาอีสร้างเองแล้วไง
อะไร
เป็นหินนะ อาวุธที่เป็นหินนะอาวุธหลักๆมาเอาดิโอโหโยนมาให้แล้ว
ยังไม่มีหินนี้มีแต่ไม้ เห็นแล้วนะบินอีได้ขนแกะมาสามอันแล้วหกอันแล้ว
เอ้ยโอ้โหเกือบตกบ่อ
ไหนอะนะบิน
นี่ไงไม่เห็นไง
ไหนของอะของ
โน่นเป็นโยนไปที่โต๊ะครับ มา เดี๋ยวอีทขุดไอ้นี่อ่ะบินขุดเองอีทออกเดี๋ยวบินเอาโต๊ะครับเอง อืมมาตามมา ตินบิลชาร์ดเวสเกิดเอฟเลชกาเฮลเพลงอะไรวะ
Every sky I'm fucking air.
And if I กินมาฟักกะเลว กินผักกาดแล้วก็กินข้าวมันไก่อร่อย เลยโอ้โหไม่มีอะไรกิน จะไปที่ต้องกินไก่ดิบ
บินไหนอะ
ไก่ดิบน่าจะจืดมานี่
ไหน
เอ้าอีด่ะอีอยู่ตรงโต๊ะคราฟไงมา
นี่ไงเห็นนะบินแล้ว บิน
เราจะไม่วิ่งอีท
ทำเตียงนอนก่อน อีแต่ขอขุดอันนั้นก่อนขุดโต๊ะคราฟก่อน
บินขุดมาแล้ว
เอา
<laughs> บิว บิวบิว
อ๋อโยนดินทิ้งทำไมเนี่ย
อีทเห็นชื่อบินอยู่ปะ
ทำไมเหรอ
เออถามเผื่อไม่เห็นไงเดี๋ยวก็หลงกัน
ไม่เห็น
เมื่อวันนั้นน่ะไม่หลงอืมเอาดีๆ
อันนี้เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตบหัวเลย บุเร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 
เหมือนวันนั้นที่เราเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบหก อ่ะ
เออหลงกันเป็นแถวเลย
ตอนที่ไปหาไอไอ Ender Dragon อ่ะ
วิ่งไม่ได้ต้องการอาหารอาหารจะหมดหรอเอาดีๆ
โอ้ย
ทีมรอบไฟนอลพี่ก็คงไม่ได้ใช้
สตีลไฟก็เท่ก็สู้
จูบีดีเดี๋ยวผมได้ไหม
ไม่
นี่บินน่ากินเนื้อวัวดิบเลยเฮ้ยหมู่บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องนะ
พวกเรายังเล่นไม่ถึงไหนเจอหมู่บ้าน
เออเดินมาข้ามเขามานิดเดียวเองเจอแล้วโอ้โหได้เวลาปล้นของ
บินเดี๋ยวยี่ขอบ้านบ้านหลังนั้นก่อนนะบ้านที่อยู่ด้านหน้าเลย
<laughs> เราไม่จองเราจะสร้างเอง
ฮะ
เราจะสร้างบ้านเอง
แต่เราต้องไปพ่นพ่นของ
ใช่เราจะปล้นของทุกกล่อง
ยังไงไงแต่
ข้าวคงคงข้าวเก็บให้หมด แต่เราจะพักที่นี่คืนหนึ่งเฮ้ยคนแกะอีทเอาแกะเอ้ยไม่ต้องแล้วเอาเตียงหมู่บ้าน
อีมีแล้วขนแกะ
เอาเตียงหมู่บ้านได้
มีตั้งแต่ หกอันแล้วเนี่ยมีหกอันแล้วเนี่ย
เอาครับได้สองอันแล้วนี่แต่ไม่ต้องการครับผมบินหาเอง นี่ไงเตาสุดแล
ไหน
เตาสแล
ขอดูหน่อย
ตาซึ่งเตานี้เป็นเตาที่เผาเร็วที่สุด
ไหน
นี่
ตรงไหน
นี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นเตาที่เผาเร็วที่สุด
บินขุดพวกอาหารไปให้หมดเลย
บินเอาแถวนี้
บินขุดให้หมดเลย
เอาหมดเลยเหรอแล้วเราไปแบ่งกันที่บ้าน
อืม แล้วเราพักที่นี่หนึ่งคืน
ใช่ เราจำเป็นที่จะต้องพักที่นี่หนึ่งคืนจริงๆใช่ไหม
เพราะพวกเรายังทำบ้านไม่เสร็จ
เรายังไม่มีไม่มีที่พักไม่มีอะไรเลย <laughs> วิ่งผ่านหน้าโกเลมต่อแบบหน้าตาเฉย อ้าวที่นอน อืมขุดมา Let's go let's go let's go let's go ไม่มีของ เก็บเอ้ย เดี๋ยวเน้นพวกเก็บอาหารอีทเน้นพวกขโมยของนะ โอเคไหม ฮะอีท
อืม
โอเคครับผมโอ้ยลืมเลยลืมท่านผู้ชมมาเลย กินเอากันกิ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 น
บินแล้วนะบิน
เออช่างมันเก็บบีทรูทก่อนเป็นส่วนสุดท้ายนะครับผม ผมจะไม่ปลูกคือให้มันพวกมันปลูกเอง
ให้พวกมันเข้าบ้านไปเลย เข้าบ้านกันเร็ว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 
ไปเร็ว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 เดี๋ยวโกเลมมันก็ฆ่าอีหรอก อืออีทไม่เข็ดเลยอีทมานอนบ้านนี้นี่ บินมีบินว่ามีโกเลมมา
บ้านไหนอ่ะ
ดูชื่อมันดิ นี่อีทไปไหน
ยังไง กินอาหารหมดยัง
หมู่บ้านมันจะมาว่ะ
ฮะ
หมู่บ้านมันจะมาเอ้าหมู่บ้านมันนอน เตียงบินออกไป
อ๋อ
อุ้ย
อุ๊ยโอ้โห
บินจะกดนอนอีดอกเออโทษโทษโทษครับผมลืมท่านผู้ชมเอ้า ที่นอนบินเออ
นี่ก็ไม่มีที่นอนไปแล้ว
อีก็คราฟดิเดี๋ยวบินเอาตัวคราฟให้อ่ะ อุ้ย
เนี่ยครับใกล้ๆตรงนี้
อืมอีท
ไหน
จำไม่ได้ไง
โต๊ะครับ
นี่วางแล้วเนี่ยจำไม่ได้ไงเวลาเราตีหมู่บ้านเราจะโดนอะไร
กลับ
จอก
เงียบ
นอนเลยเอ้า
อีนอนแล้ว
อืมหมู่บ้านหมู่บ้านเร็ว
นอน นอนยัง
นอนแล้ว กดเตียง
<laughs> นอนแบบ
ดูดิอีดูดิหน้าบ้านมีอะไรเกิดขึ้นไหม ขุดเตียงอีไป ไปวิ่ง มี creeper อีทมี creeper นี่มี creeper golem ไม่
อยู่ตรงไหน
เฮ้ย golem แม่งไม่รู้ตัว เฮ้ยทุกคน golem แม่งไม่รู้เว้ย ไอ้โง่ ปึ๊บเพื่อความมั่นใจอย่าไปอยู่ใกล้มัน มันเป็นตัวที่อันตรายที่สุด อีทออกดิ เก็บฟางทำข้าว เอออีเราต้องหาบ้านที่มันสามแบบที่มันปรุงยาได้อ่ะเออ ในบ้านนี้หมู่บ้านนี้ไม่รู้ว่ามีไหมครับผมเออ
อ่ะนะบินเอาไปเนี่ย
นะ
พวกอะไรของ
เอาไปเถอะ เจอบีทรูทเจอบีทรูท
ฟาร์ม
อีเก็บฟาร์ม
บินเอาฟาร์มไปดิเอา
เอาอีเก็บฟางด้วยเป็นเผื่อวางฟาง
โหเต็มเลยนะบินตรงเนี้ย เต็มเลยเนี่ย
เก็บดิ เก็บดิ เอามาแล้วนี่หว่าป้าอีทเราไปหาที่พักกัน
เดี๋ยวดิโอ้โหไม่บินไม่ลอยเลยให้ขุดแต่ไม่ลอยอีก
อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสกอ ฉันจะพาเธอ ตามไป ในอวกาศที่มีแต่เธอแล้วก็มีแต่ห้ามแล้วก็บากับฟัมบาราบัมบัมบา เนาะไปตัดไม้ก่อนไม้ไม่พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออนะครับผมเออ คลิปหน้าเราจะมีเออบอกไปแล้วนี่หว่าอ่ะสมมติผมอ่ะผมลืมแล้ว คือว่าคลิปหน้านะเราจะมีการแข่งขันลงเหมือง อ่าแล้วผมก็จะทำ pickaxe enchant ไว้อืมสองอันในกล่อง เอาตัดไม้ไม่พอนี่หว่า แล้วผมอ่ะเออแล้ว ผมจะให้เวลาสิบนาที ผมไปดูคลิปมามันน่าทำน่าทำมากเลยเออ คือผมจะเออเขาเรียกว่าอะไรวะ ก็ประมาณนั้นแหละเออ
โอ้บินนี่ได้อย่างเยอะ
ได้อะไร
ดูข้าวอีท
ได้เอเมอรัลไหม
บินดูข้าว
โอ้โห ขอสักชุดสองชุดดิ
บินอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องแล้วบินได้มาเยอะแล้ว
บินอยู่ไหน
ไม่ต้องแล้วได้เยอะแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงนะบินอยู่ไหน
แถวแถวบ้านอันแรกบ้านแรกแรกเลย บินมีแอปเปิลอยู่ ก็กินแอปเปิลก่อน
บินขอต้นหน่อย
กินหมดแล้วเรียนเดียว สร้างบ้านเลยมาอีสร้างตรงทางเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว่าจะสร้างตรงอื่นสร้างตรงนี้แหละมา บินจะสร้างบ้านให้ใหญ่อีไปตัดไม้เพิ่ม ไม่พอไม้ไม่พอแน่บอกเลย
เอาไม้ไปเนี่ยมีแค่อันเดียว น่านะบินเอาไม้
คราฟให้ด้วย เป็นแบบคราฟให้ด้วย
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
กำลังจะขุด
สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดโอเคแปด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  อุ้ย ไม่ต้องแล้วต้องทำอีกฝั่งหนึ่งแล้ว อีกขุดหญ้านี้ออกดิ ขุดออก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  อีกขุดขุด
มามามาอันดับได้ที่ ยี่สิบห้า
ได้แล้ว
ได้ยี่สิบห้า
อะไรอะไม้เหรอ
บล็อกไม้อ่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งคือช่วยทุบนี่ออกหน่อย
อ่ะเนี่ย
โยนมาให้บิลเลย
นู่นอยู่ตรงนี้
อีช่วย ช่วยเหอะ
ได้ยัง
เอามาแล้ว
ไปหาไม้ก่อน โอ้โห
หนึ่ง สอง ถ้างั้นครับผมคลิปนี้ก็ขอเพียงเป็นเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ